สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงการเงินของท่านในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงการเงินของท่านสำหรับเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ดวงการเงินของท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตามมาดูกันนะคะ อาจารย์จับได้ไพ่เดวิลค่ะ นั่นหมายถึงว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านจะรู้สึกว่ามีความอยากได้อันนั้น อยากได้อันนี้ต้องจ่ายอันนั้นต้องจ่ายอันนี้มากมายไปหมดเลยอะค่ะ รวมถึงการที่ท่านจะนำเงินไปเพื่อที่จะชดใช้ในเรื่องของภาวะหนี้สินต่างๆ แต่ท่านก็จะหากลับมาได้มากมายเช่นกัน เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะเสน่ห์แรงมาก ดังนั้นการหาเงินของท่านลูกค้าเก่า หรือว่าคนที่จะมาติดต่อใหม่ๆ ก็จะเข้ามาเหมือนท่านมีแรงดึงดูดทางภาวะการเงินค่อนข้างมาก ดังนั้นใช้ช่วงเวลานี้ให้คุ้มนะคะ ถ้าหากท่านต้องการทราบดวงของท่านเพิ่มเติมโดยละเอียดนะคะ ก็ง่ายๆเพียงนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออก เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังดวงรายละเอียดของท่านในเรื่องการเงินสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ